เออพามาดูไอ้ศาลตาทมอ่ะ นะ ตรงที่ตรงที่มันยิงเองด้วยนะมันยิงเองพังพินาศเลยไอ้ศาลที่มันนักขี่ม้า นะแล้วก็ชี้หอกอ่ะ นั่นแหละ เออแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยทหารไทยยิงโอ้โหนะครับ เออยิง เสียหายหมดเลยมันว่าอย่างนั้นนะโอ้โหเห็นไหมนะ เออ คิดดูกันแล้วกันนะโอ้โหขนาดมันโกหก สั่งประชาคมโลกอ่ะ มันโกหกระดับ ประเทศอ่ะ ก็ไม่ต้องไปคิดอื่นไกลหรอก เอฟ ซี นะเอาจริงๆ เออมันจบแล้วล่ะ นะ เออมันจบแล้ว ขนาดนั้นมันยังกล้าโกหกอ่ะ แล้วเอาไปชี้เนี่ยโอ้โหเนี่ยทหารไทยบุกยิงโอ้โหเละเทะหมดเลยเนี่ยพังพินาศเลย เออแล้วก็พามาดูแถว อ่าที่ทหารอยู่นะพังหมด อ่านะ บอกโอ้โหยิงประชาชนประชาชนยิงเละเทะเลย เออบาดเจ็บล้มตายกันแต่ก็ไม่พาไปดูนะว่าล้มตายยังไงแบบไหนอ่ะ แต่พูดไป ไปเฉยๆ แต่พามาดูตรงนี้แหละ เออศาลตาทมเนี่ย เอ่อที่ที่มันยิงเองด้วยนะ <coughs> ไม่อยากจะพูดเลย นะ เอฟ ซี นะ เขมรนี่มันก็แสบสุดยอดจริงๆนะมันสุดยอดมาก แล้วมันก็เดินนำหน้าเราก้าวหนึ่งอ่ะ ชี้แจงให้ประชาคมโลกให้ได้เห็นว่า อ่ามันถูกกระทำโดยตลอด เห็นไหม มันเดินเกม ของเราทำอะไรรู้เปล่า เขาบอกว่า ใจเย็นๆเราเก็บข้อมูลไว้หมดแล้ว อ่าเห็นไหมเราเก็บหลักฐานข้อมูลไว้หมดแล้วถ้ามีการไต่สวนกันเดี๋ยวเราเอามาเปิดให้ดูอ่าของเราเป็นอย่างนั้น เอาแล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่มีการไต่สวนล่ะประชาคมโลกเขาก็รู้ไปหมดแล้วโอ้โหไทยนี่ทำทำกับเขมรขนาดนี้เชียวเหรอ เออทำร้ายเขมรขนาดนี้เชียวเหรอเห็นไหม มันก็ไปปลุกระดมอยู่ต่างประเทศอ่ะเดินขบวนกันโอ้โหนะหยุดยิงได้แล้วเออเขมรก็ออกมาประท้วงกันเต็มไปหมดนะตามเมืองต่างๆต่างประเทศน่ะ เขมรนี่นำหน้าเราตลอดเลยเรื่องการ อ่า เรื่องการป่าวประกาศนะครับเรื่องการโฆษณาเนี่ยมันสุดยอด บอกตรงไทยนี่ไม่ได้ตามไม่ทันขี้เลยไทยอาจจะชนะ ในทางด้านการทหารนะครับ ชนะไอชนะทางด้านการสู้รบ โอเคเลย แต่เราแพ้ตรงนี้ราบคาบเลยบอกตรงการสื่อสารเนี่ยการประชาสัมพันธ์เนี่ย เออมันพยายามสุมไฟมันสู้มันรู้มันสู้ไม่ได้ทางทางด้านการทหารนะครับมันรู้มันสู้มันมันก็ใช้วิธีนี้แหละเออให้ชาวโลกเขาเนี่ยประนามแล้วก็เล่นงาน เล่นงานไทย เห็นไหม นี่แหละ เอฟ ซี มันแน่ชัดมันชัดเจนอยู่แล้วนะที่มันทำแบบนี้ เออ โอ้โหมันทำแล้วก็ป่าวประกาศโอ้โหมันโดนทำร้ายนะครับโดนเปิดก่อนโดนทำร้าย เออแล้วก็ แล้วก็พูดง่ายๆอ่ะ เอ่อแรงงานอ่ะของไทยมันบอกว่ากดขี่แรงงานมันโอ้โหทุกอย่างเลยมันว่าอย่างนั้นโอ้โห เท่าที่มันจะพูดได้แหละมันใส่หมด เอ่อทุกขบวนการนะโอ้โหเป็นสุดยอดไหมถือว่ามันสุดยอดมากนะเขมรเนี่ย เออ เป็นที่สุดเลยล่ะ เล่นงานเราทุกรูปแบบ เอ่อเดี๋ยวดูคืนนี้ก่อนนะครับว่านะดูคืนนี้ก่อนว่ามันจะเปิดอีกไหม เออมันจะเปิดอีกไหมดูคืนนี้ แอดว่ายังไงมันคิดว่าต้องเปิดแหละ เออของเรานี่สร้างอ่า ไอ้นี่แล้วสร้างโรงสร้างรั้วแล้วนะครับเออสร้างรั้วก็ไม่อยู่หรอกถ้ามันจะเอาอะนะครับเดี๋ยวมันก็เปิดขึ้นมาเออ มันจะยิงไหมใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้ว แอดว่ายังไงมันก็เปิดมันไม่สนใจอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็พูดเอา มันยิงเราเออกลางคืน พวกนานาชาติเขาก็กลับไปหมดแล้วถูกไหมล่ะมันก็พามาดูแถวชายแดนเออพามาดูเออตรงที่มันบุกมันก็ไม่พาไปดูไอ้ตรงที่ ตรงชายแดนขอบชายแดนมันก็พามาดูอ่าพวกพวกคณะทูตต่างๆก็พามาดู เออนักคงนักข่าวก็พามาดูนี่ไง ไทยทำซะเสียหมดเลย เออประชาชนล้มตายกันโอ้โหเกลื่อนกลาด แต่มันก็ไม่พาไปดูว่าล้มตายยังไงนะ <laughs> บ้านเรือนน่ะบ้านเรือนว่าดุยิงยังไงแบบไหนมันก็ไม่พาไปดู ไม่พาไปดูมันก็พาไปดูไอ้ตรงปราสาทตาทมน่ะปราสาทธมอ่ะ เออที่ที่มันยิงพลาดอ่ะแล้วก็ทำให้ไอ้ศาลมันพังอ่ะน้องก็ดูตรงนั้นแหละ แล้วก็พูดเป็นฉากฉากนอกนั้นก็อธิบายเป็นฉากฉากอธิบายให้เห็นภาพได้มันเป็นนักเล่าเรื่องดีที่สุดเป็นนักเล่าเรื่องนิทานเก่งมาก เออไม่ต้องไปดูของจริงก็เห็นได้ <laughs> โอ้โห มันทำทุกอย่างแล้วยิ่งอะไรนะคุณคุณหญิงนะคุณนายอะไรอีกอีกคนเนี่ย ไปร้องไห้ อยู่ที่ต่างประเทศนะ เออไปบอกประชาคมโลกว่า ไทยทำกับคนเขมรนะครับคน กัมพูชาเนี่ยโอ้โหรุนแรงมาก เออ ทำทั้งเรื่องทางด้านมนุษยธรรมนะครับกดขี่ข่มเหง เอ่อทั้งพูดง่ายๆนะ อะไรอะ แรงงานก็กดขี่ ข่มเหงทุกอย่าง เออโอ้โห เอฟ ซี นะ คือมันมันมโนสร้างภาพไปหมดเลยทำให้เรานี่เสียมากในในสายตาชาวโลก เรานี่เป็นผู้ร้ายไปเลย เออจากเป็นพระเอกกลายเป็นผู้ร้ายไปเลยทันทีเลยมันจัดการซะเรียบร้อยเลยเป็นไงเออมันเดินเกม ก่อนหน้าเราตลอด ถามว่ารัฐบาลเราทำอะไรเงียบเกรบ รัฐบาลเราเงียบเกรฟเออไม่พูดอะไร เออ เห็นไหมของเรานานๆจะออกมาโต้ออกมาตอบโต้สักทีหนึ่ง แต่มันก็ไม่มีผลเพราะว่าของมันมีอยู่สองสามคนที่จะดำเนินการเรื่องโฆษณาเนี่ยก็คือ อ่าพ่อใหญ่ นะวุ้นเส้น แล้วก็ลูก มาเน็ต แล้วก็อีมาลีนั่นน่ะ นั่นแหละ นะสองสามคนนี้ก็พอนั่นก็ถือว่าเป็นน่าเชื่อถือเพราะอะไรผู้นำมันเป็นคนพูดเองไงแต่ของเรามีไหม ไม่มี เออไม่มีแล้วมันพูดอยู่ตลอดเวลาด้วยมันย้ำเตือนมันบอกเดี๋ยวจะพาต่างชาติมาดู เมื่อวานมันจะบอกว่าเดี๋ยวพาต่างชาติมาดูวันนี้มันก็พามาดูเลย เออพามา ดูเลยว่าสถานการณ์เป็นไงนี่ไง เออไทยเปิดก่อนนู่นนี่นั่นมันก็พูดไป เออโกหกหน้าตาย โกหกเป็นปกติธุระ <laughs> มันโคตรน่าเกลียดเลย เอฟ ซี ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดีเนี่ยเออ ใช่ ใช่ของเรานี่ช้ามาก ก็จะขยับตัวก็โอ้โหนะครับแปดโมงครึ่ง เอฟ ซี นะ <laughs> เออแปดโมงครึ่งของมันนี่ไปก่อนเลยมันวางแผนล่วงหน้าเป็นช็อตช็อตช็อตแล้วก็เป็นฉากฉากฉากเลย วางแผนล่วงหน้าตลอดเห็นไหม เออคิดคำนวณแล้วว่าถ้าพูดแบบนี้เออ จะทำให้ต่างชาติเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนมันจะวางแผนไว้ล่วงหน้าเลยมันรู้ว่ามันสู้ ซึ่งหน้าสู้กับไทยมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วทางด้าน การทหารเนี่ยมันสู้ไม่ได้มันก็เล่นวิธีนี้เนี่ยให้ชาวโลกเนี่ยกลับมาเล่นเรา เออให้รุมประนามเราด่าเราแล้วก็ บอยคอตเราทำทุกอย่าง เออเราอาจจะเราอาจจะชนะมันได้แต่เราแพ้ พวกการทูตของมัน เออมันเก่ง มันส่งคนไปล็อบบี้หมดเลยเออต่างชาติเนี่ย ว่าทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ไทยก็บอกโอ้ปล่อยมันให้มันทำไปเถอะนะเออเดี๋ยวขึ้นการเดี๋ยวพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีการสอบสวน เออเดี๋ยวเราก็เอาเอกสารเอาอะไรเราตรวจหมดแล้วแล้ว นะเราบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้าขึ้นสู่การสอบสวนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาเปิดเผย แล้วเมื่อไหร่ละถามหน่อยนะครับเมื่อไหร่ เออจะวันไหนจะตัดขึ้นตรวจสอบอ่ะวันไหนจะมีการไต่สวนวันไหน <laughs> เออถ้าเกิดเขาไม่ตรวจสอบ ประชาชนชาวโลกเขาก็รู้ไปหมดแล้วมันไปไกลแล้ว เออสังคมโลกเขารู้ไปหมดแล้วเรา การสื่อสารเราไม่ทันเขาเลยบอกตรงนะยอมเลยตรงนี้ เออ พูดง่ายๆว่า โฆษก ของรัฐบาลอยู่ไหน เออต้องถามตรงนี้ทำอะไร เออทำไมไม่อธิบายแบบเขาเนี่ยเขาอธิบายโอ้โหเขานี่ใส่ทุกดอกทุกเม็ด เห็นไหม บิดเบือนทุกอย่างเขาบอกปล่อยมันไป มันเสียหายไปแล้ว บอกตรงว่าเสียหายไปแล้วตอนนี้ก็คือ เอ่อต่างชาติเนี่ยเขามองเราเป็นยังไงอะนะตอนเนี้ยมองเราเป็น อาชญากรไปแล้ว เออทำร้ายประเทศที่เล็กกว่าเห็นไหม ทุกอย่างแหละ แย่มากอะเอาบอกตรงนะพูดเลยว่าแย่มากงานนี้นะ แอดนี่เสียใจจริงๆนะบอกตรงว่าเสียใจกับ อ่ารัฐบาลเราเลย เอาจริงๆ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแอดบอกได้เลยว่าเราเราตามหลังในเรื่องเนี้ย เรื่องการสื่อสารเนี่ยเราตามหลังมันมากเลยตามหลังเยอะเลยหลายก้าวเลยเอาจริงๆนะ เออมันนี่ไปก่อนแล้วชุบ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 แล้วนะ สงสัยไม่มีโฆษณานะ มีสินะครับมีโฆษณานะครับ สงสัยไม่มีโฆษกอ่ะ มันมีของเราก็มีโฆษกอ่ะแต่ว่าแปดโมงครึ่งค่อยค่อยไอ้นี่ไงงานคือพูดง่ายๆเปิด อ่าแถลงการก็ตอนเช้าไง <laughs> มันไม่เป็นน่าเชื่อถือหรอกของเราต้องเป็นระดับผู้นำต้องให้เห็นชัดเจนแล้วก็ ชี้แจงรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็แล้วแต่เราต้องทำให้ทันมัน เออ แล้วเราก็ต้องชี้แจงกับ อ่าประชาคมโลก ทั่วประเทศอ่ะ แล้วถ้าเกิดไปอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องให้คนที่ต่างประเทศอ่ะดำเนินการหรือ อ่าท่านทูตนะครับออกมาชี้แจงเรื่องราวต่างๆ เออแล้วก็เผยแพร่ภาพไป นะออกสื่อสารไปตอนนี้มันมันสู้กันด้วยสื่อสู้กันด้วยโลกโซเชียลเราก็ต้องลงโลกโซเชียลนี่แหละอัดเข้าไป ทุกช่องทาง เออ ของมันยังทำได้เลยเราทำไมทำไม่ได้ ถ้างั้นเราจะแพ้แล้วก็ชาวโลกก็จะมองเราอีกแง่มุมนึงเลย คือต่อไปเราจะไปซื้อเครื่องบินเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเล็งเลยว่าเฮ้ยมึงซื้อไปแล้วมึงไปทำร้ายประเทศที่ด้อยกว่าเขาก็จะไม่ขายให้ อ่าเห็นไหม ขายยุทโธปกรณ์ก็จะไม่ขายให้เพราะอะไรก็เราเอาเครื่องบินมาทำร้ายประเทศที่ด้อยพัฒนากว่ามันก็จะพูดแบบนี้ไง เอฟ ซี ลองคิดดู เออถ้าทำอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่แล้ว คือมันบี้เราทุกเรื่องพวกนี้ตลอด เห็นไหม สังเกตดูนะครับ เอฟ ซี เรานี่ด้อยนะด้อยในการตรงนี้แล้วก็ไม่ทันเกมลักษณะไม่ทันเกม ดูเหมือนจะดูเหมือนจะเร็วดูเหมือนจะอะไร แต่เก็บไว้ มีหลักฐานถามทำอะไรไม่ไม่ได้ทำอะไรก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเวลาสืบสวนสอบสวนเดี๋ยวค่อยออกมาพูดกัน ถามหน่อยถึงวันนั้นเนี่ยเราโดนไปถึงไหนแล้วถึงไหนต่อถึงไหนแล้ว เออเราต้องพูดง่ายต้องต้องออกเดินหน้าออกก่อนตลอด เราต้องทันมันตลอด แต่เราเนี่ยไม่ทันมันเลยนะครับตอนนี้บอกง่ายๆไม่ทันมันเลย เออไปคนละที่เลย มันพาเห็นไหมมันบอกว่าเดี๋ยวพาอ่า ชาวประชาคมโลกมาดูมันก็พามาจริงๆวันนี้มันก็พาลงมาดูแล้วเราไม่เคยไปทำร้ายที่อื่นนอกจาก รถธงรถถังนอกจากปืนใหญ่อะไรเราทำลายแค่นั้น แต่มันพาไปดูนู่นนะ เออ ศาลนะครับ ศาลตะทม ที่ขี่ม้านะที่พังที่มันยิงเองนะแล้วมันก็บอกว่าเรายิงเป็นไงอ่ะ เอฟ ซี เออเนี่ยโอ้โหทำร้ายพังพินาศเลยทำมาดูนู่นนู่นนี่ เออแต่มันบอกให้ คือลักษณะการพูดของมันเนี่ยมันทำให้เห็นว่าเห็นภาพว่าโอ้โหมันเสียหายระดับใหญ่โตแล้วก็ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบก็เพราะไทย แต่มันไม่เคยพูดเลยว่ามันเนี่ยเป็นตัวเริ่มก่อน เออหลักฐานมีทุกอย่างแต่ไม่ค่อยเอามาชี้แจง เออ จะให้แต่พูดง่ายๆว่าจะให้แต่ไอ้ภาคเอกชน หรือสื่อเป็นคนออก บางทีก็ฝากไปบอกสื่อด้วยนะให้สื่อรายงานต่อให้หน่อยเอ้า ไปพูดแบบนั้นไม่ได้นะครับเราเราเป็นพูดง่ายๆเราเป็นโฆษกของ รัฐบาลเนี่ย เราต้องเจเราต้องออกมาออกมารายงานนะครับออกเอาภาพออกมา เออชี้แจงให้ชาวชาวโลกเขารู้แล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ ส่งไป เออให้ให้เกี่ยวกับ ท่านทูตทั้งหลายเนี่ยนะครับให้รู้นะครับแล้วก็ออกไปชี้แจงชาวโลกออกไปพูดคือช่วยกันนำเสนอช่วยกันแชร์ช่วยกัน ส่งภาพอันไหนที่มันเป็นประเด็นเนี่ยเรารวบรวมแล้วก็ส่งทำให้ชาวโลกมองเห็นว่าเนี่ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้อง